สวัสดีครับ ทุกคน คลิปนี้ก็ ดูแล้วก็คงจะมีประโยชน์หลายๆคน เพราะฟันนี่ ฟันจริงได้หลุดไปสองซี่เห็นไหมจุดนี้กับจุดนี้ ไม่ต้องทำใหม่ ถ้าดูคลิปนี้จบเลย ไม่ต้องทำใหม่ ปกติต้องทำละ บางคนก็จะทำหมดปากเลยใช่ไหมหมดทุกซี่เลย อันนี้เรามาเติมเอาเติมสองซี่โดยไม่ต้องทำใหม่ ขั้นตอนก็คือนี่ มันจะมีใส่ตะขอตัวนี้เพิ่มหนึ่งตัว เติมฟันสองซี่ อันนี้เป็นคู่ศพอันนี้หมอเขาพิมพ์ปากมาให้แล้วนะทุกคนพิมพ์พร้อมงานมา นี่มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเติมสองซี่นี้ให้ดู ขั้นแรกเราต้องแกะนี่ออกก่อนแกะออกจากโมเดลนี้ก่อนเนาะ แกะเลย แกะออกมาเลยเนี่ย มันจะแน่นหน่อยเพราะเขาพิมพ์ปากมาพร้อมกับฟันปลอม ครับ <coughs> ทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะ ลุ้นไปด้วยกันว่าจะแกะออกไหม ลุ้นไปด้วยกันก่อน ถ้าดูคลิปนี้จบเลยจะรู้เลยว่าเรา ฟันเราหายไปแล้วเรามาทำฟัน โดยไม่ต้องทำฟันปลอมใหม่ได้ยังไง เราเพียงแค่เราเติมไปสองซี่ กึ๊บนี่หลุดละ นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ฟันปลอม นี่ฟันปลอมใช้ไปแล้วนะ อันนี้เป็นโมเดล ขั้นแรกเราก็ต้องแต่งโมเดลก่อน ตรงนี้มันเป็นตะเข็บอยู่เนี่ย ต้องทำให้มันเสมอกัน ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาดูตำแหน่งที่ต้องเติม มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมหาดินสอก่อน ดินสอผมหายอะ ทุกคนเอาดินสอผมไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใครดินสอผมไปเจอละเจอละ ขอบมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ นี่ นี่เราก็จะเสริมมาประมาณนี้ เสริมเหงือกประมาณนี้เลย อันแรกเราต้องขอแต่งโมเดล แต่งนี่ก่อน แต่งฟันปลอมเก่าเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคราบกาแฟครับ มันมีลวดตะขอเก่าอยู่ตรงนี้ต้องเอาออกด้วย เดี๋ยวเอาตะขอเก่าออกก่อน หาหัวกออยู่หาหัวกออยู่ นี่ ระหว่างหานี่ก็เม้นขึ้นมานะ เม้นขึ้นมากันได้ เอานี่เลยเอาออกเลยนี่ เอาไปตอนนี้เราก็ทำฟันปลา ครับ เพื่อให้มันเชื่อมกันง่าย สามอัน เป็นอันเสร็จ อันนี้เรามาดัดตะขอนี่ก่อน เห็นไหมอันนี้ดัดตะขอ ตะขอเป็นตะขอลวด อันนี้ลวดเป็นลวดสปริงเลยเนี่ย ไม่เป็นสนิม อยู่ในช่องปากได้ มันก็จะลักษณะแบบนี้เนี่ย อันนี้หมอเขาดีไซน์มา เราก็ต้องดัดตามเขา งอเป็นตัวยูก่อน ปั๊บ นี่แล้วก็ทาบไป มันยาวไปหน่อย ตัดไปนิด นี่ ปั๊บเข้าไป ต้องให้มันอยู่เหนือ undercut นะ undercut นี่ก็คือ จุดตรงนี้มันจะเป็นจุดเป็นหลืบไงมันถ้าเกิดตะขอมันหยุดตับกับตรงนี้ มันจะใส่ไม่ลง ต้องให้มันอยู่ระดับนี้นี่เหนือ undercut มา ครับให้มันห่างไว้ ครับนี่งอไป เอาตามหน่อยเอาตามหน่อยปึ๊บ จึ๊บนะ แนบสนิทแล้ว ยึดตะขอ บางคนก็ใช้กาวตาช้างหยอดเอาก็ได้ นี่ <coughs> แก้ว เห็นไหม โอเค พอดัดเสร็จตะขอเสร็จแล้วเราก็มาทากาวแยก ทาแล้วตรงที่เราจะเติมอ่ะ ทาไว้เพื่อไม่ให้อะคริลิกมันติดกับ ปูนโมเดลเนี่ย มันได้ แนบสนิท ตอนนี้เราก็ใส่ ฟันปลอมเข้าไป ใส่ฟันปลอมเข้าไปใน แบบเก่าเขา เนี่ย ใส่ให้สนิทนะ นี่ นะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ยึดไว้หน่อย นี่เราก็จะเอาฟันมาใส่สองซี่นี้ อันนี้หมอให้มานะ หมอให้มานะ นี่แรกเราก็ต้องดูระหว่างความสูงก่อนกะความสูง โดยการเอาฟันปลอมเก่ามาสบไว้ แล้วก็ดูแนวมัน ว่ามันควรสูงประมาณไหน เราก็จะประมาณนี้เลย ให้สูงกว่านี้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะแก้สูงอีกทีนึง แล้วก็ มันมีไอ้ขี้ผึ้งติดตามฟันนะเช็ดออกก่อน เพื่อให้อะคริลิกมันยึดติดง่ายๆจะได้ไม่หลุด เราก็มากอแต่งลงดู ตรงนี้มันจะมีตะขออยู่ เราก็ต้องทำเป็นช่อง โดยกอฟันนี่เนี่ย ปื๊ดเข้าไป ปื๊ดเข้าไป นี่ มันจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมทุกคน นี่ มันติดข้างใต้กับกอ มันจะอยู่ประมาณนี้ ซี่นี้ เห็นไหม ซี่นี้เหมือนกัน เช็ดออกเช็ดออก พอดีพื้นที่มันสูงไงเราไม่ต้องก่อเยอะ เราอยู่ประมาณนี้ นี่ให้อยู่ประมาณนี้นี่ สีนี้อยู่ประมาณนี้นี่อันนี้สีสอง พอเราได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาผสม เหงือกกัน นี่เราก็มาผสม ผสมผสมผสมผง เซฟเกลียว38คือผงแห้งเร็วแข็งปกติไงแข็งกว่าปกติ แข็งเร็วกว่าปกติโอ้พูดไม่ถูก นี่เนี่ย แข็งเร็วเนี่ยคือแข็ง มันแข็งอยู่แล้ว นะโอเค นี่เราก็มาผสมเลย ปึ๊บ อย่าให้เหลว นี่ ประมาณนี้ มันไม่ใช่กาวนะเห็นเม้นกันมาจังว่าเป็นกาว มันไม่ใช่กาว เนี่ยรอเซตตัวแป๊บนึง ตอนนี้เราก็มา นี่ เช็ดน้ำยาซะหน่อยนี่น้ำยานี้เนี่ยน้ำยาที่ผสมมันเนี่ย เช็ดฟันเช็ดไอ้พวกนี้ นี่ สีฟันก็แต้มหน่อยนึง แป๊บเข้าไป โอ้ยไม่เห็นเนี่ยเช็ด เช็ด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 ไปแต้มแต้ม แล้วเราก็วางไว้ ตอนนี้เราก็มา หยอด ขั้นแรกเราจะหยอดไปในรูนี้ก่อนเลย ช่วงมันกำลัง ออกเหลวๆหน่อยเนี่ย นี่ หยอดเข้าไป โดนมือไม่เป็นอันตรายนะโดนมือเราเถอะ มันไม่เป็นอันตรายหรอกบางทีเราต้องใช้มือเรานี่แหละช่วย คอนโทรลมัน ควบคุมมันไม่ให้มันไหลเยอะย้อยเยอะ <coughs> ตั้งเป็นสันเขื่อนตั้งขึ้นมาเลย รู้จักสันเขื่อนไหมเนี่ยทำแบบสันเขื่อนเลยคือตั้งมันเป็นกำแพงขึ้นมา <coughs> ตั้งเป็นกำแพง เนี่ย ต่อไป มันจะแข็งเร็วอันนี้แข็งเร็วปกติอยู่ แต่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญไง เพื่อ contour มัน คือแต่งรูปร่างให้ได้ไง อันนี้เราก็ แต้มลงไปก่อน ตั้งมาเป็นสันเขื่อน ขอบเราก็เห็นไหมที่ผมวาดรอยดินสอไว้ครั้งแรกเนี่ยขอบเราตามประมาณนั้นเนี่ย นิ้วแตะๆหน่อย ตอนทำ <coughs> ต้องปิดจมูกด้วยนะทุกคน มันมีกลิ่น มันเป็นกลิ่นน้ำยา ถามว่ามันเป็นอันตรายไหม มันก็ไม่เป็นอันตราย แต่มันสะสมไง เราต้องปิดจมูกไว้ บางคนว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ มันใส่ไม่ได้ เพราะผมเป็นแค่ช่าง ใส่ถ้าจับใส่ถุงมือมันจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้หรอก เพราะงานตัวนี้พอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปฆ่าเชื้ออีก ที่หมอก็จะไปฆ่าเชื้อ นี่ ถ้าผมใส่ถุงมือผมจะมานั่งประคองไม่ได้หรอก ติดถุงมือหมด นะอย่างเงี้ยผมต้องเอานิ้วประคองไว้ มันใส่ถุงมือประคองไม่ได้ impossible มันเป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะครับ นี่ เมื่อกี้เรากอไปถึงตรงจุดนี้ อันนี้เป็นงานหมอนะ งานทำให้หมอไม่ได้ทำใส่เองนะทุกคน โปรดเข้าใจไว้ หมอส่งมาทำ <coughs> นี่ ประคองไปเรื่อยๆ นี่พอมันเริ่มจะเซตตัวปั๊บเราจะรู้เลย เรารู้เองไงว่าเซตตัวไม่เซตตัวมันจะออกแข็งๆหน่อยจะนิ่มๆแข็งๆเราตอนนี้เราก็เอาฟันมาที่เราทำกอแตกเมื่อกี้เนี่ย เรามาปักไว้นี่ปักลงไป ครับ ความสูงเราก็กะไว้แล้วใช่ไหมเรากะไว้ความสูง นี่ นี่ดูแนวดูแนว <coughs> ดูแนวให้มัน กึ่งกลางไอ้พวกที่มีอยู่ ครับ นี่ ปักลงไปเลย เห็นไหม นี่เราก็คอน แต่งมุมมันหน่อย นี่ ครับ ปิดขอบฟันนิดนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ปรับมันตรงหน่อย มันเอียง ก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ลองมาดู ลองมา ประกบดู กะอย่ากดแรงนะ นี่มันก็จะประมาณนี้ เอาไว้เพื่อเราแก้สูง นี่ นี่ มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมนี่ พอมันแข็งแล้วเราจะแก้สูงอีกทีนึง ระหว่างนี้เราก็มาแต่ง รอมันแข็งแป๊บนึง ตอนนี้มันพอเริ่มแข็งแล้วมันแข็งแล้วล่ะไม่เริ่มหรอกแข็งแล้วล่ะ แล้วเราก็มาสบดูอีกทีนึง นี่ นะ ตอนนี้มันค้ำอยู่เห็นไหมมันค้ำอยู่ นี่มันงอกแงกงอกแงกเห็นไหม เราก็ต้องแก้สูง นี่ เอาก๊อปปี้วางเลย นี่ ก๊อปปี้วางแล้วก็กดดู นี่ เห็นไหมมันมีรอยกัดโดนอยู่ตรงจุดนี้เห็นไหม แต่งออกก็ออก ใส่ไปใหม่ ยังติดอยู่ อีกหน่อยอีกหน่อย เห็นป่ะ ยังมีติดอยู่ นี่ สนิทแล้ว ไม่ค้ำแล้ว ส่วนด้านในไงไหม ด้านในก็สนิท แล้วก็แต่ง อันนี้เราก็ <coughs> สมบูรณ์แบบทุกอย่างคือคอแต่งอย่างเดียว อันนี้เราจะแกะออกจากโมเดล เราจะแกะออกเพื่อเอามากอแต่งข้างนอก เพราะโมเดลตัวนี้ไม่ใช้แล้วล่ะ เช็คดูตะขอยังแนบไหม นี่ตะขอแนบสนิทเห็นไหม แกะโมเดล โมเดลไม่เสีย โอเค นี่เราก็มากอแต่งก่อน ตอนนี้เราก็มาทำคอฟัน เมื่อกี้ผมลืมบอกไปเห็นไหมข้างใน แนบสนิทเลย ตรงที่เราเติมมานะ อันนี้เราก็มาแต่งคอฟัน ประมาณนี้ นี่เราก็มาทำให้มันเรียบ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปขัดเงาก่อนนะ เดี๋ยวผมไปขัดให้มันเงากว่านี้ทุกคน อันนี้หลังจากขัดเงามาแล้วทุกคน เหมือนฟันปลอมใหม่ไหม นี่ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เห็นไหม นี่ ด้านใน อันเนี้ยเห็นไหม ตะขอแนบสนิท นี่ เป็นเสร็จไป เป็นอันเสร็จเห็นไหม เติมฟันแล้ว เราไม่ต้องทำใหม่เลย เพียงแค่เราเติมฟันเข้าไปในฐานเก่า เห็นไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะทุกคน ไว้คลิปต่อไป สวัสดีครับ